The Intelligence Podcast EP นี้ เราจะพาทุกท่านไปศึกษาเรียนรู้โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ ตามพระราชดำริที่จังหวัดชุมพรกันค่ะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงมีความห่วงใยต่อพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรที่ต้องเผชิญกับอุทกภัยในทุกๆปี และในวันที่ 4 ธันวาคม 2540 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอุทกภัยของจังหวัดชุมพร โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาขุดลอกคลองลำน้ำสาขา และพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ เพื่อให้สามารถระบายน้ำที่ท่วมขังมากักเก็บไว้ในพื้นที่หนองใหญ่ ก่อนระบายออกสู่ทะเล และวันที่ 20 มิถุนายน 2541 ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรความก้าวหน้าของโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ จังหวัดชุมพร ในโอกาสนี้ ทีมงาน The Intelligence ขออัญเชิญพระสุรเสียงปฐมบทในการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ เชิญรับชมค่ะ
ชุมพร น้ำท่วมชุมพรน้ำทั้งหมดนี่ที่ลงมาจาก ท่าแซะนะลงมาไม่ได้ลงมาทางนี้ ลงมาทาง นี้ ที่เราไปจอดที่ ไอ้ตรงนี้ ที่นี่ ทางน้ำมันไม่สะดวก ทางน้ำไม่ ไหลไม่ดี จึงท่วม มาเชื่อมกับคลองละมุ ที่ตรงนี้ตะกี้เราไปจอดรถที่นี่ น้ำมันจะมาทางนี้น้ำลงมาที่นี่แล้วก็ย้อนไปที่หัววัง ลงมานี่ ผสมกับน้ำที่มาจากลัดล่อมาจากชุมพร คลองชุมพร ก็มาท่วมอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นโครงการวัตถุประสงค์ของโครงการซึ่งชลประทานยังไม่ได้ว่า คือ กั้นน้ำ ที่ลงมาทางนี้ส่วน แต่ลงมาทางนี้ส่วนใหญ่ ลงมานี่แล้วก็มาทำให้ บริเวณทั้งหมดนี่ท่วม แต่ถ้าเราทำไว้กั้นนี่ น้ำลงมาก็สามารถที่จะลงทะเลได้ และอย่างที่เขาบอกว่านี่เป็นแก้มลิง ก็เพราะว่าเวลา
และวันนี้ทีมงาน The Intelligence ได้รับเกียรติจากท่านสมพร ปัจฉิมเพ็ชร อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ท่านให้เกียรติในการมาเล่าเรื่องราว และให้พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ
ครับสวัสดีครับผมนายสมพร ปัจฉิมเพชรอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ผมเป็นคนชุมพร เกิดที่นี่ รับราชการที่นี่ตั้งแต่เป็นปลัดอำเภอ จนกระทั่งเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัด จึงถือได้ว่าเป็นคนชุมพร แล้วก็ได้เห็นโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริมาตั้งแต่ต้น ผมอยากจะกราบเรียนความเป็นมาดังนี้ครับว่า ชุมพร เรามีปัญหาหลักของเราก็คือว่าตัวเมืองชุมพรคือตัวที่เป็นที่ตั้งของตัวเมืองนะครับ ในอดีตนั้นก็เป็นไปตามการตั้งบ้านตั้งเมืองของคนในโบราณ จะต้องตั้งใกล้ริมแม่น้ำ เพื่อที่จะให้มีความสะดวกในการเดินทางการค้าขายและความอุดมสมบูรณ์ แต่การตั้งอยู่ริมแม่น้ำนั้นก็จะส่งผลคือเรื่องของการเกิดอุทกภัย ตัวเมืองชุมพรนั้นตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าตะเภา ในอดีตนั้นถ้าเราไปศึกษาประวัติเมืองชุมพรแล้ว คลองท่าตะเภาในปัจจุบันที่เรียกว่าคลองนั้นไม่ใช่ครับ ในอดีตเรียกว่าคลองแม่น้ำท่าตะเภา แม่น้ำท่าตะเภาเกิดจากการรวมตัวของคลองสองคลอง คือคลองท่าแซะซึ่งมีต้นน้ำอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์น้ำจากประจวบไหลมาสู่ชุมพรผมรับราชการเป็นนายอำเภอที่ประจวบเนี่ยยาวนานมาก แล้วก็จะรู้ทันทีว่าถ้าฝนตกขนาดนี้ที่บ้านผมชุมพรน้ำจะท่วมนะครับนั่นคือคลองที่หนึ่ง คลองที่หนึ่งไหลมารวมกับคลองที่สองคือคลองรับร่อ คลองรับร่อมีต้นน้ำอยู่ที่เทือกเขาตะนาวศรีชายแดนไทยเมียนมาระยะทาง58กิโลเมตร น้ำจากสันปันน้ำของฝ่ายไทยไหลลงสู่คลองรับร่อแล้วคลองรับร่อกับคลองท่าแซะก็จะมารวมตัวกันที่บ้านวังคลกนะครับที่อำเภอท่าแซะกลายเป็นแม่น้ำท่าตะเภา แม่น้ำท่าตะเภาก็ไหลผ่านตัวเมืองชุมพรแล้วก็ออกไปสู่ทะเล ลักษณะเช่นนี้ทุกครั้งที่มีฝนตกหนักน้ำก็ท่วมตัวเมืองชุมพรนะครับเราประสบปัญหาน้ำท่วมหนักอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่มาหลายครั้ง ครั้งแรกพายุไต้ฝุ่นเกนะครับ ครั้งที่สองที่หนักที่สุดพายุซีต้า พายุซีต้าเนี่ยระดับน้ำที่ตัวศาลากลางจังหวัดนะครับศาลากลางจังหวัดหลังเก่าที่เทศบาลเมืองนะครับ สูงประมาณ2เมตร40 เซนนะครับครั้งนั้นเราเสียหายนับ 2,000 กว่าล้าน เป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่มาก ด้วยความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่9นะครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตรซึ่งต่อไปนี้ผมใช้พระนามโดยย่อของพระองค์ท่านว่าเสด็จพ่อร.9 ท่านรู้ถึงความทุกข์ยาก ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพร ท่านจึงมีกระแสรับสั่งให้กรมชลประทานเนี่ยแก้ไขปัญหาให้กับจังหวัดชุมพร ถ้าผมพูดในภาพรวม ท่านใช้หลักการทรงงานของพระองค์ท่านที่บอกทำจากเล็กไปหาใหญ่ทำจากง่ายไปหาเล็กเนี่ย ท่านให้คิดง่ายๆว่า ถ้าจะทำให้น้ำไม่ท่วมเมืองชุมพรเนี่ยให้ทำสองอย่าง คือทำที่ให้น้ำอยู่กับทำทางให้น้ำไหลถ้าทำสองอย่างนี้ได้น้ำไม่ท่วม ท่านก็ เหมือนกับสอนพวกเราว่าทำที่ให้น้ำอยู่ก็คือ ที่ใกล้ตัวเทศบาลเมืองชุมพรเนี่ย มีหนองขนาดใหญ่ให้ไปดูเขาเรียกว่าหนองใหญ่ เราคนชุมพรเกิดที่นี่ โตกันที่นี่ เรายังไม่รู้เลยครับว่าหนองใหญ่อยู่ตรงไหนแต่พระองค์ท่าน อยู่ห่างจากพวกเราเกือบ500 โล พระองค์ท่านรู้ว่ามีหนองใหญ่ พระองค์ท่านบอกว่าหนองใหญ่นั้นมีสายน้ำต่างๆมารวมกันที่หนองใหญ่คลองกรูดคลองขี้นาคคลองละมุ เพราะน้ำเมื่อฝนตกหนักเนี่ย น้ำจะไหลมารวมที่หนองใหญ่พระองค์ท่านบอกถ้าเราพัฒนาหนองใหญ่ให้มันกักเก็บน้ำให้ได้มากยิ่งขึ้นฝนที่ตกก็จะเข้าสู่แก้มลิงที่หนองใหญ่นี้มันก็จะไม่ไปท่วมชาวบ้าน นะครับแต่ที่เราได้ข้อมูลว่าหนองใหญ่มีคลอง3คลองคลองกรูดคลองขี้นาคคลองละมุ เรามาดูเจอหนองใหญ่แล้วหาคลองเจอ2คลองครับคือคลองกรูดกับคลองขี้นาค ไม่เจอคลองละมุครับแล้วก็ไม่ใครไม่ยืนยันว่ามีคลองละมุ อันนี้ผมจะเล่าต่อไปว่าวันหนึ่งวันที่ พระองค์ท่านเสด็จมาเปิดโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตรงพื้นที่เดี๋ยวท่านคงไปถ่ายภาพนะครับ ท่านขณะที่รถขบวนพระที่นั่งรถพระที่นั่งเสด็จพระเดินที่ถนนเพชรเกษมนะครับ พระองค์ท่านให้หยุดขบวนรถ แล้วก็ เรียกกำนันมา ที่ข้างถนนเพชรเกษมครับและถามกำนันว่านี่คลองละมุใช่ไหม กำนันบอกไม่ใช่คลองสวนปาล์มเขามันไม่มีคลองไม่ใช่กำนันเนี่ยก็ ยกมือไหว้ปฏิเสธเสียงแข็งนะว่าไม่ใช่แต่พระองค์ท่านว่า ถ้าพระองค์ท่านกลับไปแล้วให้ลองขุดดู สักเม็ดหนึ่ง แต่หลังจากนั้นเป็นทรายพื้นคลองทั้งหมด หลังจากพระองค์ท่านเสร็จกลับนะครับจังหวัดก็ลองขุดดูปรากฏว่าเป็นพื้นคลองเดิมทั้งหมด เราจึงดำเนินการขุดคลองขึ้นอีกคลองหนึ่งเรียกว่าคลองละมุผันน้ำจากคลองท่าแซะเข้าสู่หนองใหญ่หนองใหญ่จึงมีคลองสายหลักอยู่3คลองที่หลักๆนะครับครบถ้วนขณะนี้หนองใหญ่สามารถกักเก็บน้ำได้3ล้านลูกบาศก์เมตรจะแล้งแค่ไหน ก็มีน้ำสำรองไว้3ล้านลูกบาศก์เมตรจะฝนตกหนักเข้ามาก็เก็บน้ำ3ล้านลูกบาศก์เมตรเกิน3ล้านลูกบาศก์เมตรถ่ายน้ำทิ้งออกไป นี่คือทำที่น้ำอยู่ อันที่สองคือทำทางให้น้ำไหล เมื่อกี้ท่านข้ามถนนมาคงเห็นคลองขนาดใหญ่ เรียกว่าคลองหัววังพนังตัก คือผันน้ำจากคลองท่าแซะก่อนที่จะเข้าตัวเมือง ให้ไปทางคลองที่ท่านทรงให้ขุดไว้เนี่ยไปออกอย่างชายทะเล ถ้าน้ำไหลตามระยะทางคือตามแม่น้ำท่าตะเภาผ่านตัวเมืองก่อนออกสู่ทะเลเนี่ยใช้เวลา 23 ชั่วโมง แต่ถ้าผันน้ำก่อนที่น้ำจะเข้าตัวเมืองมายังคลองหัววังพนังตักเนี่ยน้ำจะไหลออกสู่ทะเลภายใน1ชั่วโมง13 นาที นี่คือทำทางให้น้ำไหลทำที่ให้น้ำอยู่ทำทางให้น้ำไหล2อย่างนี้27 ปีผ่านมาพิสูจน์ว่า น้ำไม่เคยท่วมตัวเมืองชุมพร นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านพระทานให้เรา แต่เราต้องคิดต่อเพิ่มเติมไปว่าสิ่งที่ท่านพระทานนั้นท่านพระทาน พระประสงค์ไว้ด้วยว่า โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่หรือหนองใหญ่นั้นท่านต้องการอะไร หนึ่งท่านต้องการบอกว่า สำรองป้องกัน และบรรเทาอุทกภัยของเมืองชุมพร ข้อหนึ่งสำเร็จแล้วที่ท่านตั้งพระประสงค์สำเร็จแล้ว28 ปีท่านนับปีนี้ด้วยไม่ได้ท่วม อันที่สองคือสำรองน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรและการประปาผมเรียนแล้วจะฝนตกน้ำแล้ง3 ล้านลูกบาศก์เมตรมีตลอดไม่มีวันที่ตัวเมืองชุมพรจะขาดน้ำทำประปา แต่ข้อพระประสงค์ข้อที่3ท่านบอกว่าให้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ข้อนี้ยังไม่บรรลุครับ เมื่อไม่บรรลุ จังหวัดชุมพรต้องทำให้บรรลุ เราก็จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนบริเวณนี้ได้อย่างไรเราก็นึก2อย่างครับหนึ่งนึกถึงการท่องเที่ยว เราก็ดึงการท่องเที่ยวเข้ามาท่านอาจจะไปเห็นเดี๋ยวสะพานชมกวางนะครับท่านเห็นเกาะสาบพระราชา เกาะชมนกชมไม้เราวางลูปการท่องเที่ยวว่าจากเกาะศาสตร์พระราชาก็เดินข้ามไปยังเกาะชมนกชมไม้จากเกาะชมนกชมไม้ข้ามไปยังเกาะกำนันเฟสจากเกาะกำนันเฟสจะไปชมกวางมันก็เป็นลูปการท่องเที่ยวซึ่ง อีกประมาณ20 วันลูปการเส้นทางนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อย แต่มันมีอีกอันหนึ่งว่าเราจะสร้างการท่องเที่ยวอย่างเดียวนั้น มันจะสร้างงานสร้างอาชีพตามพระประสงค์ยังไม่สมบูรณ์ครับ จึงคิดต่อไปว่าตรงนี้ซึ่งเราใช้ชื่อว่าศาสตร์พระราชาเนี่ยอยากจะเอาศาสตร์ของพระราชาคือพระดำริพระบรมราโชบายกระแสรับสั่งนะครับปรัชญาทฤษฎีที่ท่านให้ไว้ แล้วให้ คนที่ถือปฏิบัติเนี่ยแล้วสำเร็จเนี่ยมาตั้งเป็นฐานการเรียนรู้ที่นี่ เพื่อให้คนที่มาเที่ยวที่นี่นอกจากเที่ยวแล้วได้เรียนรู้ศาสตร์พระราชาและเอาศาสตร์พระราชาไปปฏิบัติที่บ้านมันก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพเช่นผมยกตัวอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยที่เรานั่งถ่ายทำตรงนี้เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าโคกหนองนานะครับโคกหนองนาเป็นการบริหารจัดการน้ำและการบริหารจัดการพื้นที่นะครับใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ใช้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่30 30 30 10 ซึ่งพระองค์ท่านให้พระราชทานแนวทางไว้แล้วรัชกาลที่10ก็คือสืบสานรักษาต่อยอดในเรื่องของโคกหนองนาเราก็ทำโคกหนองนาให้ดูว่าพื้นที่เล็กๆเนี่ย ถ้าเรามาใช้ในการบริหารจัดการน้ำและทำเกษตรแบบเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมันก็สามารถอยู่ได้หรืออีกฐานนึงเดี๋ยวเราจะไปดูร่วมกัน สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ผมขออนุญาตพระนามโดยย่อของท่านว่าองค์พระเทพท่านพระทานไว้ว่า คนเราต้องมีความมั่นคงในชีวิต อาหารคือความมั่นคงในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสร้างความมั่นคงในชีวิตซึ่งความมั่นคงในชีวิตเนี่ย พระองค์ท่านบอกมีหลายระดับท่านระดับองค์กรก็ใหญ่ขนาดใหญ่ท่านเห็นโครงการโคกหนองโครงการทหารพันดีเห็นไหมครับที่ทหารก็ทำขนาดใหญ่เลย หรือโรงเรียนตชด.ทำโครงการความมั่นคงทหารอะไรต่างๆแต่เราเนี่ยจะแปลงใหม่ เราจะใช้พื้นที่เพียงครึ่งไร่ แล้วก็สร้างความมั่นคงทางอาหารให้เกิดขึ้น สามารถอยู่ได้ในพื้นที่ครึ่งไร่เลยใครมี100 ไร่เสียสละครึ่งไร่ใครมี10 ไร่เสียสละครึ่งไร่ใครมี5 ไร่เสียครึ่งไร่ใครไม่มีสัก5 ไร่เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าไม่มีที่ดินก็ทำกินได้ นั่นคือเราจะสร้างความมั่นคงฐานระดับครัวเรือนให้ได้ ก็จะทำแปลงสาธิตไว้ดูขณะนี้ใกล้แล้วเสร็จแล้ว นี่คือการสร้างงานสร้างรายได้เพื่อให้พระประสงค์ข้อที่3เนี่ยบรรลุตามพระประสงค์ นี่คือความเป็นมาของพื้นที่หนองใหญ่ ผมจะสรุปว่า ภายหลังที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ ที่พระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเรา แล้วอะไรเกิดขึ้น ความทุกข์ยาก ของพี่น้องประชาชน ซึ่งคาดการได้ทุกปี แล้วคาดการได้ว่าเดือนไหนความทุกข์ยากจะมาความอดอยากจะมาความหิวโหยความหนาวสั่นจะมานั่นคืออุทกภัย วันนี้เมื่อพระองค์ท่านมาดำเนินการนั้น นะครับ28 ปีแล้ว ที่เราไม่เคยเห็นน้ำท่วมในตัวเมืองชุมพรนะครับ28 ปีแล้วนะครับที่ความทุกข์ยากเหล่านั้นได้หมดไปจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพร ในขณะที่ความทุกข์ยากหมดไปความมั่นคงในเรื่องของน้ำ มีความมั่นคงเกิดขึ้นผมบอกแล้วว่าน้ำสำรองเพื่อการเกษตรและการประปา3 ล้านลูกบาศก์เมตรเต็มเปี่ยมอยู่ตลอดเวลานะครับในพื้นที่หนองใหญ่ ในขณะเดียวกันวันนี้ การสร้างงานสร้างอาชีพตามพระประสงค์ข้อที่3ของพระองค์ท่านผมคิดว่า จะใช้เวลาไม่เกิน นับจากนี้อีก1 ปีครับ โครงการจะเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดก็จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องได้อย่างมากมายครับก็ขออนุญาตกราบเรียนในเบื้องต้นครับ ครับอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นเมื่อกี้ว่า ไม่ว่าจะแล้งไม่ว่าฝนจะตกหนักอย่างไรนะครับน้ำด้านหลังผมเนี่ยในพื้นที่หนองใหญ่ จุดหนึ่งจุดนี้3 ล้านลูกบาศก์เมตรเต็มอยู่ตลอดเวลา เพื่อเป็นน้ำสำรองเพื่อเป็นน้ำใช้เพื่อการเกษตรน้ำเพื่อการประปาของตัวเมืองชุมพรในขณะเดียวกันที่ผมบอกว่าเราจะสร้างการท่องเที่ยวท่านก็จะเห็นว่าจากเกาะศาสตร์พระราชาเราจะเชื่อมต่อด้วยสะพานไม้เคี่ยมซึ่งเป็นสะพานไม้เคี่ยมคำว่าไม้เคี่ยมเนี่ยเป็นไม้ประจำจังหวัดของพื้นที่ภาคใต้ถือว่าเป็นไม้ที่มีความแข็งแกร่งมาก เราทำไมเราไม้เคี่ยมมาสร้างครับนอกจากความแข็งแกร่งแล้วนั่นคือแสดงว่า ความแข็งแกร่งของไม้เคี่ยมประดุจความจงรักภักดีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของชาวจังหวัดชุมพรที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่จะไม่มีวันเสื่อมคลายนะครับจากสะพานไม้เคี่ยมเราสามารถเดินชม เล่นออกกำลังกายไปสู่เกาะชมนกชมไม้ทางด้านโน้น จากเกาะชมนกชมไม้ขณะนี้ที่ผมบอกว่าอีก10 กว่าวันก็จะแล้วเสร็จมีสะพานเชื่อมข้ามไปยังเกาะกำนันเฟสนะครับซึ่งมีบ้านพักมีบังกะโลมีตลาดน้ำอะไรอยู่ท่านเห็นภาพอยู่นะครับแล้วก็จะเดินจาก เกาะกำนันเฟสไปสู่สะพานชมฟางก็จะเป็นลูปของการท่องเที่ยวนะครับซึ่ง นอกจากท่องเที่ยวแล้วจะได้องค์ความรู้กลับไปทำที่บ้านด้วยนะครับถ้าเรามาศึกษาในพื้นที่เดี๋ยวผมจะไปนำดูอีกจุดหนึ่งว่า จุดเล็กๆที่สามารถนำไปปฏิบัติได้มีตรงไหนบ้างนะครับขอบคุณครับ ที่ผม นำทุกท่านมาที่จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่จะเห็นทัศนียภาพของพื้นที่หนองใหญ่ซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นฐานที่ท่องเที่ยวในภาพรวมได้นะครับทางด้านหลังผมซึ่งเริ่มจากเกาะศาสตร์พระราชาที่เราไปมาเมื่อกี้เชื่อมโยงไปสู่เกาะชมนกชมไม้โดยสะพานไม้เคี่ยมนะครับจากสะพานไม้เคี่ยมไปสู่เกาะชมนกชมไม้จากเกาะชมนกชมไม้มีสะพานทอดไปยังเกาะกำนันเฟสนะครับหลังที่บริเวณเกาะกำนันเฟสที่ว่าก็จะมีบังกะโลนะครับเป็นที่มีที่พักมีโฮมสเตย์แล้วก็มีตลาดน้ำจากตลาดน้ำเราก็เดินเชื่อมต่อมายังสะพานชมฟางซึ่งมีฝูงฟางให้เราได้เฝ้าชมนะครับนี่คือลูปของการท่องเที่ยวส่วนจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่จะมองเห็นทัศนียภาพทั้งหมดได้โดยภาพรวมซึ่งเรากำลังจะปรับปรุงภายในเดือนนี้ครับที่จะรื้อปรับปรุงสร้างใหม่ครับท่านครับ ที่ผมเรียนว่าที่ศาสตร์พระราชาเนี่ยเราจะเอาพระราชดำริกระแสรับสั่งพระราชดำรัสนะครับปรัชญาทฤษฎีที่พระองค์ท่านหรือพระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์พระราชทานให้กับพวกเราเนี่ยมาถือปฏิบัติให้พี่น้องประชาชนเห็นและให้พี่น้องประชาชนนั้นกลับไปทำที่บ้าน ตรงนี้เราจะสร้างความมั่นคงทางอาหาร ระดับครัวเรือนโดยใช้พื้นที่ครึ่งไร่หลังผมเนี่ยครับมีพื้นที่ผมวัดโดยที่ดินเลยครึ่งไร่ เราจะปลูกทุกอย่างที่เรากินและเราจะกินทุกอย่างที่เราปลูก เราจะเลี้ยงทุกอย่างที่เรากินและเราจะกินทุกอย่างที่เราเลี้ยง วันนี้เราทำมาได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับผมใช้เวลาอีก1 เดือนจะแล้วเสร็จ พื้นที่ครึ่งไร่ก็จะปลูกผักสวนครัวนะครับ เราสามารถ เก็บกินผักสวนครัวเราอย่างพอเพียงเลย ด้านข้างนะครับปลา มีปลาเยอะแยะเลยที่เราเลี้ยงปลาบ่อปูนที่ทำแบบง่ายๆก็จะเลี้ยงปลาเราจะเลี้ยงไก่นะครับแล้วก็จะเลี้ยงหมูเพราะการใช้พื้นที่เพียงครึ่งไร่แค่นั้นความมั่นคงทางอาหารก็จะเกิดขึ้น นอกจากเกิดความมั่นคงทางอาหารแล้วสัมพันธภาพในครอบครัวก็จะดียิ่งขึ้น จากที่เย็นกลับมาทุกคนอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือมาช่วยกันปลูกผักสวนครัวแล้วมันจะเกิดความเพลิดเพลินได้ออกกำลังกายด้วยนั่นคือเป็นจุดเล็กๆที่ผมอยากให้เห็นว่าการนำศาสตร์พระราชามาแสดงมาจัดการมาดำเนินการให้พี่น้องประชาชนเห็นคนที่มาเที่ยวมาศึกษาเอาความรู้กลับไปที่บ้านส่วนใครไม่ทำก็ ช่างหัวมันครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ครับบริเวณจุดนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ผมใช้ชื่อว่าเถียงนา คำว่าเถียงนาคือจุดที่พักของชาวนา สิ่งที่สร้างขึ้นนั้นผมอยากจะซ้อนให้เห็นว่าการทำนาในอดีตนั้นเราใช้หลักการ พึ่งตัวเองและก็พึ่งกันเอง พึ่งตนเองแล้วก็พึ่งกันเอง พึ่งตนเองก็หมายความว่าแรงงานในครอบครัวเราช่วยกันทำนา แรงงานวัวควายที่เรามีใช้ในการทำนา แต่ปัจจุบันนั้นเราทำนาโดยใช้เครื่องมือ ใช้เครื่องจักรกลทุกอย่างเป็นทุนหมดครับ ทุนก็จะนำไปสู่ของขาดในเรื่องของกำไร เมื่อก่อนทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นเพราะเราไม่มีทุนนะครับ เราพึ่งตนเอง เราพึ่งกันเองนะครับ ผมจึงนำเอาเครื่องมือในการทำนาในอดีตทั้งหมดเนี่ยมารวบรวมไว้ที่นี่ ไม่ว่าไถ ไม่ว่าเกวียนนะครับ ไม่ว่ากระด้งหรือเครื่องฝัดข้าวก็มีอยู่ที่นี่ ในขณะเดียวกันชีวิตชาวนาในอดีตนั้นอยู่อย่างเรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ ยึดความหรูหรานะครับ ผมเลยมาแสดงให้เห็นว่าถ้าเรากลับคืนไปสู่ความเรียบง่ายอีกครั้งหนึ่งเราก็จะมีความพอเพียงตามที่พ่อสอนท่านจะเห็นว่าข้างหลังผมเนี่ย การหุงหาอาหารในอดีตเนี่ยง่ายมาก แต่อาหารที่ได้เป็นอาหารที่มีคุณภาพ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราซื้ออาหารแบบรวดเร็วฟาสต์ฟู้ดกันนะครับ มันก็ส่งผลต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นผมอยากจะชวนทุกคนเนี่ยเข้ามาสู่ชีวิตแบบ slow life นะครับ ชีวิตที่เรียบง่าย ช้าๆ แต่มีความมั่นคง และเราจะมีความสุขอย่างพอเพียงตามที่พ่อสอนครับ